สวัสดีค่ะ สวสุธรฟาร์มวันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมมาชมการปลูก พืชของฟาร์มของเรานะคะ อันนี้เป็นต้น มะนาวนะคะ ท่านจะดูว่ามะนาว เห็นไหมคะ มะนาวต้นดกมาก อันนี้ขนาดว่า อ่า เรามีต้น เสาวรสนะคะ เสาวรสก็จะอยู่ อ่า ในต้นมะนาว เพราะว่าเหมือนกับเป็นพืชที่พึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ เราปลูกด้วยกันแล้วก็ผลให้ผลดกมากเลยค่ะ ทั้งมะนาวทั้ง เสาวรสนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มะนาว ดกมากเลยค่ะ เราก็จะมี อ่า ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยจาก ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ อ่า อันนี้เป็นไก่บ้านนะคะ เป็นปุ๋ยที่ต้นมะนาวก็ได้รับเป็นขี้ไก่ แล้วก็ เสาวรสก็ได้รับ ขี้ไก่ด้วยก็เลยผลให้ผลดก อันเสาวรสนะคะ ลูกใหญ่ๆนั่นคือเสาวรส แล้วก็ลูกเล็กนั่นคือมะนาว ให้ผลดกมากเลยค่ะ ดูฝั่งโน้น เห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นพืชที่พึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ ให้ผลดกทั้งสองเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ที่โคนต้นก็ยังเป็นเยอะเลยค่ะ มะนาวนะคะ มะนาว ให้ผลผลิตเยอะมากเลยค่ะ ปีนี้ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ เพียงต้นเดียวนะคะ ก็จะมีปุ๋ยก็คือขี้ไก่นะคะ อันนี้มะนาว มะนาว มะนาวนะคะ อันนี้ผลใหญ่ๆนี่ก็คือเสาวรสนะคะ อ่า ท่านใดที่สนใจที่จะปลูกนะคะ เราก็สามารถปลูกแบบพึ่งพากันได้นะคะ โดย อ่า ต้นเสาวรสนี่ก็จะขึ้น เป็นกิ่งแผ่กิ่งก้านสาขาบนต้นมะนาว มะนาวก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ให้ผลดกด้วยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม โอเคนะคะ เราสามารถปลูกพึ่งพาอาศัย พืชซึ่งกันและกันได้ให้ผลผลิตที่ดีนะคะ ก็ท่านใดที่ก็สามารถปลูกกันให้ให้อาศัยพึ่งพากันได้นะคะ ให้ผลดกแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สวสุธรฟาร์มด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ